สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ครับ นี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ รายชื่อผู้สูงอายุ ในระบบสารสนเทศ แจ้งว่าอยู่ทะเบียนบ้านกลางกรมการปกครองตรวจมา ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงทำให้การจ่ายเงิน ผู้มีสิทธิ์ ไม่ ได้นะครับนั้นถามว่ากรณีอยู่ทะเบียนบ้านกลาง ทะเบียนบ้านกลางเนี่ยเป็น ไม่ได้เป็นทะเบียนบ้านนะครับ แต่เป็นสถานที่นะครับที่บุคคลที่ ยังไม่มีสถานะหรือโดนจำหน่ายชั่วคราว ซึ่ง ผู้อำนวยการสำนักทะเบียนกลางเนี่ยได้กำหนดไว้ นะครับ ซึ่งก็จะต้องไปย้ายเข้าทะเบียนบ้านปกติสาเหตุเนี่ยหลายสาเหตุครับ ซึ่งปัจจุบันอาทิเช่นหนีหมายจับ นะครับ ของทางตำรวจของทางศาล นะครับ หรือเจ้าบ้านจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง นะครับ หรือ นายทะเบียนผู้ช่วยนายทะเบียนนะครับดำเนินการจำหน่ายนะครับ หรือเจ้าของบ้านซึ่งมาซื้อบ้านแล้ว บุคคลคนนี้มีชื่อในทะเบียนบ้านไม่ยอม ย้ายออก นะครับเขาก็จำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง นะครับ แต่ อย่างไรก็แล้วแต่ครับ เรามาดูในส่วนเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพของเรา นะครับ ในส่วนเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเคสนี้ นะครับ เดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ไม่จ่าย สาเหตุเนื่องจากว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สูงอายุรายนี้ครับ ย้ายออกจากทะเบียน บ้านปกติโดนจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง นะครับ ซึ่งกรณีโดนจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง ผมยกตัวอย่างว่า วันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกสาม ซึ่งเป็นปีงบประมาณ หกสี่ แล้ว นะครับ วันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกสาม โดนจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง ระบบ การจ่ายเงิน จะจ่ายถึงสิ้นปีงบประมาณที่ได้ประกาศรายชื่อไว้นะครับ ก็คือถูกจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลางในปีงบประมาณใด เงินเบี้ยยังชีพก็จะจ่ายจนสิ้นสุดของปีงบประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เคยมีแนวทางแจ้ง กรณีผู้สูงอายุย้ายเข้าทะเบียนบ้านกลางนะครับ เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ว่า ให้จ่ายจนถึงสิ้นปีงบประมาณนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อว่าเราจ่ายถึงสิ้นปีงบประมาณแล้ว และเดือนตุลาคมไม่จ่าย เราต้องทำอย่างไร หลักการของเราก็คือก็จะต้องทำเหมือนกับผู้สูงอายุย้าย ปกติตามระเบียบข้อแปดนะครับ ซึ่งในระเบียบข้อแปดเนี่ยนะครับ บอกไว้ว่า กรณีผู้สูงอายุย้ายให้ไปลงทะเบียนที่ใหม่นับตั้งแต่วันที่ย้าย แต่ไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดังนั้นกรณีจะสอบถามว่าอยู่ทะเบียนบ้านกลางจะมีสิทธิ์ได้รับเงินในปีงบประมาณ หกห้า จากที่ใดนะครับ ซึ่งท่านก็จะต้องบอกนะครับกับเราว่าผู้สูงอายุนั้นนะครับมีอยู่สี่อย่างครับ หนึ่ง วันที่ย้ายออกนะครับ สอง วันที่ย้ายเข้า สาม วันเดือนปีเกิดของผู้มีสิทธิ์ สี่ อยากรู้ว่าในส่วนของผู้สูงอายุรายนั้น มาลงทะเบียนกับท่านเมื่อไหร่นะครับ หนึ่งก็คือวันย้ายออก สอง วันย้ายเข้า สาม วันเดือนปีเกิด สี่ คือเขามาลงทะเบียนกับท่านเมื่อไหร่นะครับ เคสอยู่ทะเบียนบ้านกลางนะครับ กรณีผู้สูงอายุย้ายไปแล้วนะครับ วันนี้ตรวจสอบพบว่าอยู่ทะเบียนบ้านกลาง ก็ให้แจ้งผู้สูงอายุไปย้ายเข้าทะเบียนบ้านปกติ แต่ถ้าเคสนี้เป็นคนพิการ ก็ให้ย้ายเข้าทะเบียนบ้านปกติเช่นเดียวกัน แต่ตัวอย่างนี้เป็นของผู้สูงอายุนะครับ ท่านก็ให้เขาย้ายเข้า ยกตัวอย่างว่าย้ายเข้ามาในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ถ้าเขาย้ายกลับมาอยู่ในเขตพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดิม วิธีการก็คือเดือนตุลาคมไม่ต้องจ่าย เพราะเนื่องจากว่าภูมิลำเนาไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านปกตินะครับ ในเขตเราแต่อยู่ในทะเบียนบ้านกลาง เราจึงไม่จ่ายเดือนตุลาคม ในเดือนที่เราจะต้องจ่ายก็คือจ่ายในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ คำถามก็คือว่าแล้วเราต้องทำอะไรกับระบบสารสนเทศบ้าง ถ้าเคสตัวอย่างนี้ย้ายเข้ามาในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตุลาคมจะไม่ได้รับเงินนะครับ แต่ในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ระบบกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และระบบกรมการปกครอง ระบบกรมบัญชีกลางจะดึงรายชื่อผู้สูงอายุรายนี้ไปจ่ายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ดังนั้นจึงไม่ต้องสำรองจ่ายและไม่ต้องรายงานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ดังนั้นเนี่ยแต่ละเคสที่ย้ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง ท่านจะต้องรู้วันย้ายออก วันย้ายเข้านะครับ ว่าเขาย้ายออกย้ายเข้าเมื่อไหร่นะครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่หากผู้สูงอายุมิได้ย้ายเข้ามานะครับ ในเขตเราเนี่ยจนถึง เดือนพฤศจิกายนนะครับ สิ้นสุดเดือนพฤศจิกายนแล้วไม่ย้ายเข้ามา ก็จะไม่ได้เงินย้อนหลังในปีงบประมาณ หกห้า แล้ว ถ้ามาลงทะเบียนในเดือนธันวาคม มกราคม ก็จะไปเข้าข่ายนะครับของแนวทางการลงทะเบียนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือการลงทะเบียนของปีงบ หกหก ก็จะไม่ได้รับงบ หกห้า แล้วนะครับ ในเบื้องต้นก็ขอแจ้งให้พวกเราได้รับทราบตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ